เรามาเปิดอีก 12 แพ็คที่เหลือกันนะครับ แพ็คแรก อาราจูลี่ ดาวิด อาราบา ติโม เวเนอร์ ซอฟนิน จูเลียน บรันต์ โทมัส มอนิเย ก็อักเซล วิเซล แฟนเฟเวอเรตนะครับ กับเอจิฟ อัลมาส คีย์เพลเยอร์ของนอร์ทมาซิโดเนีย ซองที่ 2 ครับ อังเดร คามาลิก สเตนิสลาฟ โรบัสกา กานิก ชากา แยน ซอมเมอร์ โจเอล พอนดัสปาโล วิกเตอร์ คาสเซน ก็เป็นมานูเอล นอยเออร์ แฟนเฟเวอเรตนะครับ กับมัลติเพิล ดีแคน ไรซ์ กับจอร์แดน เฮนเดอร์สัน ซองต่อไปครับ อเล็กซานโดร ฟลอเรนซี บรูโน่ เฟอร์นันด์ส ปิแอร์ เอเมริก ฮอยเบิร์ก แฟรงกี้ เดยอง แฮร์รี่ แม็กควาย ยาเรมชุก เป็นกานิก ชาก้านะครับ ก็เป็นจารุป คกก้าครับ ซองต่อไปครับ โพเมสครับ คาราเวฟ อูโรนิน เฟเดริโก เคียซ่า ลูคัส มัสโซพุส เจาเฟลิก เสื้อทีมชาติฟินแลนด์นะครับ กับแยนซอมเมอร์ โกของสวิตเซอร์แลนด์ ซองต่อไปครับ สเตฟาน เลเนอร์ ลีรอย ซาเน่ อีวาน เปเรซิก เอมเร ชาน ติโบ กูตัว ฮอกซอฟกี้ และโทมัส เดเลนี่ fan favorite กับทริโอ มัลติเพิล พาว ตอเรส ดาวิด เดเคอา และเซร์จิโอ รามอส ซองต่อไปครับ โกรัน ปานเดฟ fan favorite ของนอร์ทมาซิโดเนีย นิโก้ เอลวิดี้ ของสวิตเซอร์แลนด์ ออนเจส ดูด้า เรโม ฟเลอร์ ลีโอนาร์โด โบนุชชี นาธาน อาเก้ คีแรน ทริปเปียร์ และแมทไทส์ เดลิก ครับ ซองต่อไปครับ คิฟเฟอร์ มัวร์ อันเดรส คริสเตนเซน เมมฟิส เดปาย เฟรดริก เจนเซน ไรอัน คริสไท นาธาน อาเก้ fan favorite เป็นแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันครับ กัปตันสกอตแลนด์ แล้วก็ ใครวะ เดจาน โคลอฟเซเวสกี้ มาซองต่อไปครับ อาดูโซบาล อัลวาโร โมราต้า พาวเวอร์เพเวน วิกเตอร์ ไทกันคอฟ ชิโร เอมโมบิเล่ เป็นอาเดียน นากี้ แฟนเฟเวอเรต แล้วก็มัลติเพิลเวล เจมส์ เบลมัว แล้วก็รูเบน เนเวสครับ ผมลืมบอกไปว่าผมแพ็คนี้ผมอยากได้สกอตแม็กโทมิเน่นะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ของสกอตแลนด์ มาดูกันต่อครับ จูเลียน แดกเลอร์ บรูโน่ เพโตรโควิช ไรเดน ดาเจอร์ คีแรน ทริปเปียร์ วิกเตอร์ ไทซึนกานอฟ ชิโร่ เอมโมบิเล่ เสื้อทีมชาติตุรกี และก็เคอร์นาน คารามาน ของตุรกีครับ โกแมชชีน ครับ ซองที่ 10 ครับ มานูเอล อาคันจี เคนาน คารามาน ลุค เดยอง อเล็ก คาล คริสเตียโน โรนัลโด มาเธียส กินเทอร์ ก็เวน เฮนเนสซี่ครับ แฟนเฟเวอเรตกับมัลติเพิลเบลเยียม คาราสโกกับโดคู ผิด มาครับ ซองที่ 11 ครับ ขอลองแกะแบบนี้บ้าง โอลิเวอร์ แม็กเบอร์นี่ อันซู ฟาติ ชาว แคนเซโล มาโก อาร์นอโตวิช มิลาน สคริเนียร์ รูเบน ลอส เพเป้ แล้วก็วิกเตอร์ เนลสัน ลินเดเลิฟ มาที่ซองสุดท้ายครับ ซอง มาดูกันครับ อีธาน เอ็มปาดู อาเดรียน ลาบิโอส มาเซโล โบโซวิก อ้าว มาแล้วครับ แพ็คสุดท้ายพอดี ได้เฉยเลย สกอตต์ แม็กโทมิเน่ มัตไทเดลิก จอร์แดน พิกฟอร์ด เดจาน ลอฟเลน แฟนเฟเวอริตของโครเอเชียครับ แล้วก็น่าจะเป็นยูริ เตลมอง ของเบลเยียมครับ ครับ ขอบคุณครับ